ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่วงเทพธิดาบาร์บี้นะคะ ดูไพ่ยิปซีกับอาจารย์บาร์บี้นะคะ วันนี้นะคะบาร์บี้ก็จะมาทำคลิป นะคะ เป็นคลิปธาตุน้ำค่ะ ธาตุน้ำจะมีชาวราศีอะไรบ้าง มีราศีมีน พิจิก กรกฎนะคะ แบ่งวันที่ตามตะวันตก ทุกคนสามารถดูได้ที่ช่อง description นะคะว่าวันที่เท่าไหร่บ้างเนาะ การอ่านครั้งนี้เป็นการอ่านแบบ general reading หรือการอ่านทั่วไปค่ะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเรื่องราวสลับกันบ้างนะคะ ก็อย่าเพิ่งตัดสินใจว่าเป็นดวงของตัวเอง 100% นะ ใครที่อยากดูส่วนตัวก็แอดไลน์บาร์บี้มานะคะ และสำหรับคอร์สนะคะ เดี๋ยวบาร์บี้ขอประชาสัมพันธ์ก่อนเพราะว่าเหลืออีกไม่กี่วันแล้วเนาะ คอร์ส21 วันลืมแฟนเก่านะคะ จะปิดรับราคาพิเศษแล้ว แต่ถ้าใครที่ลงทีหลังเนี่ยก็ลงได้นะคะ ราคาจะปรับขึ้นเรื่อยๆ แต่ว่าบาร์บี้จะค่อยๆขึ้นนะคะ ใครที่ยังลืมแฟนเก่าไม่ได้ อกหักซึมเศร้าเสียใจนะคะ move on ไม่ได้อะไรต่างๆเนี้ย คือมีหลายคนอะคิดว่าแบบเฮ้ยไม่จำเป็นต้องเรียนก็ได้อะไรแบบเนี้ย แต่ว่าลูกศิษย์หลายคนบอกว่าเฮ้ยเรียนอะดูดีกว่าแบบดีกว่าดูดวงเยอะมากนะคะ ใครที่สนใจนะคะ ก็แอดไลน์มาได้เนาะกับคอร์ส Romantic Angel นะคะ อันนี้จะปิดรับราคาพิเศษแล้วเนาะ ส่วนคอร์สที่จะสอนเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ก็จะมีคอร์สทำยังไงให้เขาตกหลุมรักเราโดยใช้ rapport นะคะ rapport ก็เป็นกฎของ NLP นะคะ ก็ทำยังไงเวลาเราชอบใครเนาะ สื่อสารยังไงนะคะ ให้เขาประทับใจนะ เอาไว้ใช้กับหน้าที่การงานก็ได้ ใครมีแฟนแล้วก็ทำให้แฟนรักแฟนหลงมากขึ้นก็ได้นะคะ หรือว่าใครที่ชอบแบบตกหลุมรักใครสักคนนึงหรือว่าแบบแอบชอบใครสักคนนึงอยู่ ไม่รู้จะเอาวิธีไหนเข้าหานะคะ ก็สามารถลงเรียนได้เหมือนกันเนาะ แล้วก็อีกคอร์สหนึ่งก็คือเป็นคอร์สไพ่พระพิฆเนศนะคะ ไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์การงานประสบความสำเร็จ ความรักอะไรแบบนี้นะคะ ก็แอดไลน์มาได้นะ จากราคาปกติ 6,900 บวกๆนะคะ เหลือไม่ถึง 1,000 บาท บอกเลยถูกกว่าดูดวงกับบาร์บี้อีกนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะคะ ราศีธาตุน้ำ คลิปนี้เนี่ยจะไม่แบบว่าไม่แบ่งสถานะนะคะ ถ้าสถานะดูราศีเนาะ ธาตุน้ำนะคะ ครึ่งเดือนหลังเดือนมกราเป็นยังไงบ้างคะ ขอพลังงานไพ่หน่อย Work hard ทำงานเยอะมาก และถ้าใครนะคะ ขอนิดนึง สนใจผักอบกรอบนะคะ รีบๆซื้อนะ เพราะว่ารอบนี้เรามีแอปเปิลด้วย แล้วก็มีกีวีด้วยนะคะ มาจำกัดนะ รอบนี้คือมีแบบมีครบมาก กีวีให้เยอะมากนะคะ มีขนุน มีแบบ แครอทเนาะ ถ้าใครแบบมีบีทรูท มีถั่วฝักยาว ถ้าใครสนใจนะคะ อยากหาขนมกินระหว่างว่างๆนะคะ ไดเอทนะ ถุงใหญ่มากนะคะ ของไทยนะ เราจะทำแบบไม่เหนียวนะ ถ้าใครสนใจล็อตนี้มาไม่เยอะนะคะ ทุกคนที่มีกีวีมีแอปเปิลด้วยนะคะ โอ้โห ธาตุน้ำไพ่ปลุกเสกนะคะ เกิดอะไรขึ้น Hangman สาม Oh my god จริงเหรอ ธาตุน้ำ เกิดอะไรขึ้น เหมือนคุณ คือบาร์บี้รู้สึกว่า อันนี้อาจจะเกิดขึ้นแล้วหรืออาจจะยังไม่เกิดเนาะ ทุกคนดูนะ3ดาบ10ดาบเท่ากับ13ดาบใช่ไหม3ดาบ10ดาบมา เหมือนกันปะ จุกจุกมากแม่คือแบบธาตุน้ำเกิดอะไรขึ้นแบบ ถ้ายังไม่เกิดขึ้นกับคุณนะมาบี้รู้สึกว่ามันอาจจะเกิดขึ้นคือเหมือนแบบเหมือนพลังงานของคนอกหักเสียใจแบบเพิ่งผ่านแบบความรักความสัมพันธ์ที่แบบเสียใจมากๆเกิดขึ้นมาแล้วก็แบบ คือไม่ใช่เสียใจอย่างเดียวไม่รู้สึกว่าเหมือนคุณกำลังอกหักอะคือเหมาะกับคลาส21วันมากคือเหมือนแบบ อกหักเจ็บมากแล้วก็ลืมไม่ได้คือคนคนนี้ทำให้คุณเจ็บแบบเจ็บสุดแบบ เจ็บสุดเหมือนโดนแทงข้างหลังเลยบางคนแบบโดนนอกใจอะไรอย่างเงี้ย hurt แล้วทีนี้แบบ เขาทำให้เราเจ็บมากแต่ทีเนี้ยเหมือนเราแบบ คือเราก็ไม่เข้าใจตัวเราเองเหมือนกันนะเว้ยว่าทำไมแบบเราถึงไม่สามารถที่จะเอาเขาออกจากชีวิตหรือออกจากความรู้สึกได้นะคะ The Lover ขึ้นมา เพราะคุณรักเขามากบอกเลยคนคนเนี้ยที่จะเข้ามานะคะถ้าท่านน้ำบอกว่าถ้าน้ำยังไม่ได้รู้สึกกับใครพี่ว่าคนคนนี้เป็นคนที่คุณรักแบบรักมากๆเขาจะเข้ามาทำให้คุณ คือเขาเป็นคนที่ทำให้คุณรักมากๆแล้วก็ทำให้คุณเจ็บมากๆในขณะเดียวกันนะเท่าที่บาร์บี้เห็น แล้วก็บาร์บี้รู้สึกว่าถึงพลังงานของการที่คุณแบบพยายามที่จะทำงานแบบ work hard พยายามที่จะทำงานแบบก้มหน้าก้มตาทำงานแบบไม่รับรู้อะไรเท่าไหร่คือเหมือนคุณไม่ได้อยากจะรับรู้อะไรอ่ะเหมือนแบบเหมือนคนที่แบบ อยากจะทำงานเพื่อให้ลืมไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเหมือนมีความรู้สึกว่าคุณไม่ลืมเลยอะนะคะเป็นคนที่รักมากแล้วก็ค่อนข้างฝังใจด้วยนะมันไม่รู้สึกแบบนั้น แล้วก็แบบบางทีแบบต่อให้คุณพยายามลืมแค่ไหนคุณก็เอาคนคนนี้ไปฝันเก็บเขาไปฝันนะคะ จริงๆเป็นฝันร้ายอ่ะคือเขาเหมือนฝันดีแล้วก็ฝันร้ายในขณะเดียวกันคือตอนที่คุณรักกันอ่ะคือคุณรู้สึกว่าเขาคือความโชคดีคือฝันดีของคุณมากแต่ตอนที่คุณเลิกกันหรือว่ามันมีเหตุการณ์แทงข้างหลังอ่ะคือคุณรู้สึกว่าอันเนี้ยมันเป็นฝันร้ายของคุณสุดๆเลยนะคะ เดี๋ยวบอบบี้ดูเพิ่มเติมนะคะแล้วยังไงต่อ คือเหมือนคุณเพิ่งอกหักหรือคุณกำลังจะอกหักอะนะคะ แล้วยังไงต่อ เดี๋ยวบอบบี้จะตั้งชื่อคลิปว่าเขาคือคนที่คุณรักที่สุดแล้วก็คือคนที่คุณเจ็บที่สุดในขณะเดียวกัน The Tower มีเหตุการณ์ไม่คาดคิดเกิดขึ้นค่ะเหตุการณ์นี้ทำให้คุณเสียใจอกหักเนาะ อาจจะเป็นด้วยความที่ในเรื่องของแบบไปรู้ว่าเขามีแฟนมีครอบครัวอยู่แล้วหรือเปล่า อะไรแบบนี้ เหตุการณ์อะไรอะคะ ขยายหน่อยได้ไหม มันเกิดอะไรขึ้น เจ็ดดาบ บาร์บี้รู้สึกว่ามันเป็นการนอกใจ คือไม่รู้ว่าคุณสถานะอะไร แต่ว่าถ้าคุณเป็นแฟนกันอย่างเงี้ย ก็อาจจะเหมือนจับได้ว่าเขามีคนอื่น โดยเฉพาะคนที่บาร์บี้รู้สึกว่าเหมือนคนที่เขาทำงานด้วยกันนะคะ คนที่เขาทำงานด้วยอะ นั่นแหละ เขามีโอกาสนอกใจคนที่แบบเขาแบบทำงานด้วยกันอะไรแบบเนี้ย เป็นแฟนกันทำงานด้วยกัน หรืออีกในนึงก็คือแบบเหมือนคนที่ทำงานอะไรแบบประมาณเนี้ยค่ะ มาดูซิว่าเราคนคนนั้นรู้สึกไงกับคุณเนาะ คือตอนนี้คุณกับเขาอ่ะอาจจะแบบไม่ค่อยได้คุยกันแล้วมีความห่างกันแล้ว เพราะว่าขึ้น justice นะคะ เรื่องของความถูกต้อง แต่แบบ ถึงคุณจะห่างกันไป แต่พี่รู้สึกว่าเหมือนคุณฝันถึงกันนะคะ แล้วก็บ๊อบบี้รู้สึกว่า พลังงานเนี้ยมันอาจจะทำให้คุณอะฝันถึงเขาในช่วงเวลา ประมาณเดือนมกราเนี่ยนะคะ High Priestess อาจจะเป็นแฟนเก่าที่จบกันไปแล้ว แต่ว่ามันเป็นในเรื่องของรักสามเศร้าอะค่ะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนหรือเป็นการคบซ้อนเนี่ยค่ะ คือต่อให้คุณเลิกกันพี่รู้สึกว่าฝันยังฝันถึงกันอยู่นะคะ นึกถึงเพลงไอ้เนี่ย ทำไมยังต้องรักเธออยู่ ยังคิดถึงเธออยู่ ยังเห็นเธออยู่ในความฝัน ชื่อเพลงว่าแผลที่ไม่มีวันหายนะคะ ของ Yesterday อะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ลองไปฟังดู ตรงมาก เพลงเนี้ยตรงมาก ก็ไก่แบบ 82 ล้านตัวนะทุกคน คือตรงมาก ลองไปฟังดูนะ จริงๆ แล้วใครที่แบบอยากได้เพลงนะ บาร์บี้มีอยู่ ในโปรโมชั่น อัดคลิปวิดีโอนะคะ ตรงมาก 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 ถึงมากที่สุดแผลไม่มีวันหาย คือเหมือนแบบช่วงเนี้ย ไม่รู้สึกว่าจิตของคุณกับเขามันจูน connect กันง่าย คือเหมือนคุณจะฝันถึงกันนะคะ เขาก็ฝันถึงคุณนะ เขาก็เหมือนกัน เขากับคุณรู้สึกเหมือนกันนะคะ เดท แต่ว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่มันเป็นไปไม่ได้ มันจบไปแล้วนะคะ แต่เหมือนแบบต่างคนต่างเจ็บ ต่างคนต่างก็ลืมกันไม่ได้ น่าจะจบกันแบบกระทันหันด้วย เพราะว่า ชัดเจนมากเลยค่ะ มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีครอบครัวแล้ว หรืออาจจะทั้งคู่มีครอบครัวแล้วนะคะ 8ดาบนะคะ หรืออาจจะเป็นแฟนเก่าที่เราเลิกกันไปแล้วก็ได้ เพราะว่าแบบ Oh my god เขาทำให้คุณเจ็บแบบสุดที่สุดในชีวิตเลยอะบี้รู้สึกแบบนั้น แล้วเหมือนแบบเป็นเจ้ากรรมนายเวรด้วยนะ ที่แบบมาจองเวรจองกรรม <laughs> คือมันทำให้คุณลืมเขาไม่ได้เลยอะคือแบบบาร์บี้รู้สึกว่าต่อให้คุณพยายามแบบคุยกับคนอื่น move on แบบเปิดใจอะไรเท่าไหร่ก็ยังแบบรู้สึกกับคนคนนี้นะคะ หรือ ในทางกลับกันก็คือต่อให้เขาแบบเปิดใจคุยกับใครหลายๆคนก็คือแบบสุดท้ายก็วนเวียนความรู้สึกมาเหมือนเดิม ทั้งๆที่ความสัมพันธ์เนี้ยมันเป็นไปไม่ได้เข้าใจปะ แต่มันก็ยังแบบมันตัดกันไม่ขาดอะค่ะ ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูแนวโน้มในอนาคตนะคะ ว่าความสัมพันธ์นี้มันจะเป็นยังไงต่อ The Sun The Sun เลยเหรอ The Devil โอ้ ถ้าคุณกับเขา แบบเคยคบกันนะคะ มีโอกาส return แต่ว่าคือมันจะไม่ return แบบ what is it แบบถ้าคุณไม่ได้เป็นแฟนกัน คุณก็จะมีโอกาสที่จะแบบ มี something กันอะ แต่ว่ามันเป็นความสัมพันธ์แบบคบชู้อะอันนี้คือต้องระวังถ้าคุณไม่อยากทำผิดศีลนะ คือมีโอกาสที่แบบเหมือนคุณสุดท้ายแล้วเหมือนแบบแรงดึงดูดอะคุณจะเอาชนะ ไม่ได้อะคือสุดท้ายเหมือนคุณกับเขามันต้องวโคจรกันอะแต่มันเป็นรักสามเศร้าไง คืออาจจะได้กลับมาคบกันได้มาเจอกันแต่มันไม่มี commitment ไง เข้าใจปะคือเหมือนคุณกับเขาอะโหยหาซึ่งกันและกันอะแต่อาจจะได้กลับมาคบกันแต่ไม่มีสถานะต่อกันอย่างเงี้ย มันเป็นไพ่เรื่องของเวรกรรมด้วยมันแบบ มันเหมือนแบบคือคุณจะรู้สึกเลยนะว่ามันเป็นเวรกรรมอะไรวะเนี่ยที่ทำให้เราแบบรู้สึกกับคนคนนี้มากขนาดนี้อะไรเงี้ย ตัวเขาเองก็รู้สึกไม่ต่าง คือต่างกดยิ่งห่างกันยิ่งโหยหากันและกันอะ Oh my god seriously แบบจริงๆนะยิ่งห่างกันไปก็ยิ่งแบบโหยหา แล้วก็มีโอกาสที่จะได้กลับมา แต่ถามว่ากลับมาแล้วมันแบบมันจะได้คบกันไหมในเชิงแบบเป็นสองคนอะไรเงี้ยบี้ว่าไม่ มันก็จะแบบสองสามคนอะไรแบบเนี้ยนะคะ จริงๆนะ <laughs> เดี๋ยวเรามาดูลัคนาราศีนะคะ ไม่รู้ว่าแบบมันใช่ไหมอะแต่ว่ามันใช่เลยอะ <laughs> ลัคนาราศีอะไรที่มีเกณฑ์ต่อชาวธาตุน้ำนะคะ ในคลิปนี้นะ ราศีเมษบี้รำคาญสร้อยอะ ราศีพฤษภ ราศีพิจิก แล้วก็ราศีกุมนะคะ That's it ไพ่ข้อความ Romance Angel ก่อน นางฟ้ามีอะไรอยากจะบอกคุณคะ เหมือนคุณจะฝันถึงกันนะ เหมือนคุณสื่อกันทางจิตอะต่อให้คุณไม่ได้แบบ ไม่ได้คุยกันอะยิ่งหายิ่งโหยหา Make the effort. It's love for you to love new love. Deception ใช่ มันมีในเรื่องของแบบการหลอกลวงกันโกหกกันทำอะไรลับหลังกันอะ แต่ว่าแบบ เหมือนแบบว่าสุดท้ายอะบี้ว่า forgive and learning คือแบบสุดท้ายคุณก็ให้อภัยอะ คือต่อให้แบบบี้รู้สึกว่าถ้าเป็นคนอื่นอะคุณอาจจะไม่ให้อภัยเลย แต่กลับเป็นคนเนี้ย คือแบบต่อให้เจ็บก็ต้องยอมอะเออ เพราะว่ามันแบบ มันรู้สึกแบบ what is it แบบขอโทษนะคะบี้แบบใครไทยคำอังกฤษทำเพราะว่าบี้ติด ไม่รู้ดิ <laughs> ขออภัยนะ ไม่รู้ว่าต้องมีคนหมั่นไส้ <laughs> ฉันเป็นตัวของตัวเองฉันก็เป็นแบบนี้เนาะ ไม่มีใครเปลี่ยนฉันได้ <laughs> เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนแบบคุณอาจจะไม่เคยแบบให้อภัยใครเลยอ่ะ แบบ คือเข้าใจป่ะ มันจะมีคนคนหนึ่งเว้ยที่แบบไม่เหมือนคนอื่นอ่ะ คนคนนี้จะไม่เหมือนคนอื่นเลย คุณจะรู้สึกว่าคนเนี้ยไม่เหมือนคนอื่นที่ผ่านมาในชีวิตตลอดเวลาทั้งชีวิตที่คุณเคยคบ เพราะว่าแบบบางคนน่ะทำผิดบางอย่าง คุณก็ไม่ให้อภัยแล้วอะคือคุณมี limit หรือว่ามี limit ของตัวเองนะ คือคุณอาจจะแบบเป็นคนที่แบบ anti คนเจ้าชู้มาโดยตลอดชีวิตอะไรเงี้ย คือถ้าใครแบบมีเจ้าของแล้วมีแฟนแล้ว คุณอาจจะเคยปฏิญาณกับตัวคุณเองว่าแบบ เฮ้ยฉันจะไม่ยุ่งกับคนมีเจ้าของเด็ดขาด100%ชาตินี้ทั้งชาติ แต่แบบ คือของแบบเนี้ยพอไม่มาเจอด้วยตัวเองอะคุณก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยคนนี้มัน exception อะก็คือแบบคนนี้แบบยกเว้นข้อยกเว้นทุกๆอย่าง ไม่ว่าเขาจะทำอะไรคือคุณแบบ จากที่เราคิดว่าแบบนี้แบบนี้แบบนี้จากที่เรามีข้อกังขาว่าถ้ามีคนนอกใจฉัน ฉันจะไม่มีวันให้อภัย แต่ฉันกลับให้อภัยคนนี้ ถ้าเกิดแบบว่าคนมีเจ้าของฉันจะไม่ยุ่ง แต่ฉันกลับยุ่งคนนี้อะไรเงี้ย ฉันไม่เคยผิดศีลข้อ3แต่ฉันมาผิดกับคนนี้ ไม่ว่าเขาจะทำเลวทำร้ายทำนิสัยไม่ดียังไง ฉันก็ให้อภัยคนนี้ทั้งที่เป็นคนอื่นหรือว่าปกตินิสัยของคุณคุณจะไม่ให้อภัยเขาอันนี้คือไม่รู้สึกได้แบบนั้นนะ ถึงแม้ว่าแบบรู้เขาหลอกแต่เต็มใจให้หลอกอะไรแบบเนี้ยเดี๋ยวเรามาดูข้อความนะคะ เขาอยากจะบอกอะไรกับเรา ทรมานจากความเหินห่างและเย็นชาเห็นปะ จะโกรธอีกนานไหมง้อเหนื่อยแล้วนะ ฉันไม่อยากทำให้เธอเสียใจ ได้ยินเสียงหัวใจของฉันไหม มันกำลังบอกว่ารักเธอ ได้ยินไหม ประมาณนั้นนะคะ โอเคนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ Subscribe ให้บาร์บี้นะคะ ใครที่อยากดูส่วนตัว อยากซื้อของหรืออยาก add ไลน์อย่าลืมนะคะ ใครที่อยากลงคอร์ส รีบๆมาเลยนะคะ ทุกคน ราคาพิเศษมีจำนวนจำกัดนะคะ แล้วไว้เจอกันค่ะ บ๊ายบาย